ผ้าไหมสวยๆค่ะสำหรับวันนี้ทรายก็มาร้านเพื่อนค่ะมาถ่ายผ้าไหมเพราะว่าช่วงนี้เงียบแล้วก็ว่างไม่มีอะไรทำนะคะก็มาถ่าย ช่วยขายเพื่อนๆค่ะ ราคาก็เท่ากับทางร้านนะคะลดได้สนใจที่ไหนสอบถามได้ค่ะเป็นตัวแทน ของเพื่อนๆที่ไม่มี YouTube นะคะ เป็นงานสามตะกอนะคะสวยมาก ชิ้นนี้ก็จะเป็นสีธรรมชาติ ถ่ายช้าๆนะคะ ชิ้นนี้ก็จะเป็นงาน5ดาวค่ะ สนใจที่ไหนสอบถามได้ค่ะถูกใจก็ทักทายมาสายก็จะให้ ID Line ไว้นะคะ ร้อยดาวชิ้นนี้จะเป็นงานที่ เป็นสีกรมนะคะไม่ใช่สีดำ สวยมากค่ะลายคมชัดจริงๆ เยอะแยะเลยนะคะก็เป็นผ้า ชุดสำเร็จรูปค่ะผ้าไหมสวยงามมากๆค่ะ ไซส์38สีเขียว ตัวนี้ไซส์38เช่นกันค่ะแขนกุด คอก็จะเป็นแบบนี้นะคะก็สวยแปลกเช่นกันตัวนี้ก็จะออกสไตล์แบบหวานๆ ตัวนี้คอสวยค่ะคอแปลกๆไซส์40ชิ้นนี้ก็จะเป็นไซส์38ค่ะสวยงามเช่นกัน ทรงใส่สบายๆนะคะ ไซส์46ไซส์ใหญ่ แขน3ส่วนค่ะ ตัวนี้ไซส์42นะคะ เนื้อนิ่มสวยมากค่ะ ทรงสวยด้วย ไซส์ 42 นะคะ ตัวนี้ไซส์ 40 โอ้หล่นอีกแล้ว เป็นผ้าต่อค่ะ เท่มาก คุ้มสุดๆ งานตัวนี้สวย